สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามาแวะร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาตรงทุ่งกลมนะคะบรรยากาศดีมากค่ะร้านที่ลูกสาวอยากจะแวะทานแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาทานนะ บรรยากาศดีมากนะคะ ร้านกว้างมากนู่นนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยลมเย็นสบายด้วยนะ อือฮะ บรรยากาศดีนะคะนี่เราถึงแล้วเราก็ถอดรองเท้าแล้วก็มานั่งนะคะทุกคน <laughs> เอ่อบรรยากาศเย็นมากเลยนะบรรยากาศดีเนาะ ข้างๆก็จะมีปลาแหวกว่าย <laughs> นี่นะคะปูแบบนี้แล้วก็นี่หย่อนขาลงไปในนี้เลยนี่ทุกคนข้างล่างมีปลานะ อ้าวดิ้นมานอนรอเลยเหรอดิ้นมาหย่อนขาลงไปสิลูก <laughs> โอเค โอ้บรรยากาศดีมากนี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหย่อนขา โอ้น่านั่งมากเลยตรงนู้นบรรยากาศดีมากเลย โอเคร้านก็ยาวไปด้านหลัง เราพับขากางเกงแล้วเราก็หย่อนลงไปในนี้นะ ไม่มีน้ำไม่ถึงนะ <laughs> อ่าน้ำอยู่ลึกจะมีอะไรมา ตอดขาเราหรือเปล่า <laughs> นี่ <laughs> เออ เออหวาดเสียวเลยทุกคนทุกคนเนี่ยเรานั่งแล้วก็เอาขาหย่อนลงไปเขาเรียกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหย่อนขา <laughs> เดี๋ยวเอาลงไปอีกสิ <laughs> ดินมาโอ้ my god เร็วหย่อนขาลงมาค่ะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหย่อนขานะจ๊ะ โอ้โห <laughs> ดินมากลัวไม่กล้าเอาขาลงมา <laughs> โอเค ขาพัทยาเดี๋ยวให้เพื่อนได้ดูเมนูนิดนึงนะคะนี่เรามาที่นี่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา นี่นะคะมีราคา ดูคร่าวๆนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะนี่ นิดนึง มีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งซูชิ ส้มตำนี่สเต็กโอ้โหเพียบพร้อมเลยร้านนี้นะคะ เบอร์เกอร์ก็มี นี่ค่ะเครื่องดื่ม ค่ะโคน แซลมอนซาซิมิ ว้าว บรรยากาศดีมากเลยนะคะตรงนี้นี่ค่ะ ลูกสาวมากเลยไอรีนค่ะไอรีนมามาแล้วนะ ค่ะ เครื่องดื่มเจ็ดร้อยนะคะ ต่อไปชามะนาวแล้วก็ชาเขียวมะนาวนะคะแล้วก็เราก็สั่งยำสาหร่ายมาทานเล่นๆนะคะทุกคนทานเป็นออเดอร์มาก่อน กินแล้วอร่อย อร่อยรสชาติดี ทอดมันกุ้งนะคะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะเป็นเมนูที่เราสั่งมาทานเป็นออเดอร์แล้วก็มีเป็นไฟราย นักเก็ตค่ะโอเค ดูเป็นที่ที่มาโอเค โอ้มาทานกันเลยมาคุณผู้ชม ประเทศไทยที่นี่ชิ้นใหญ่มากแล้วก็รสชาติดีเนาะลองลองเลยอืม อืมอันนี้ เป็น ทอดมันกุ้งชิ้นโตแบบนี้เลย taste first taste อืม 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 เนื้อกุ้งเน้นไม่มีแป้งเลยไม่มีแป้งเลยนะอร่อยมากอร่อยมากจริงเลยเนี่ย อืม อืม เย็นตาโฟทะเล นี่น้ำใสเส้นเส้นเล็กน้ำใสเนาะอุ้ยน่ากินมากเลยนั่นอะไรคะหมูตก ซีฟู้ดเอา เจ๊ผู้เชฟพิธี ค่ะมาโอ้โหของเราน่ากินที่สุดเลยเนี่ยหน้าตาเย็นตาโฟนะคะทุกคนกุ้งว้าวกุ้งเด้งมากเลยโอ้ นี่เห็ด เห็ดเห็ดขาว นี่เครื่องแน่นๆเลยนะคะคุณผู้ชม ว้าว ตักเส้นหมี่นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปทานด้วยกันเลยจ้าเดี๋ยวชิมดูจ้าชิมน้ำซุปก่อนนะคะทุกคนน้ำซุปแต่ไม่ต้องปรุงนะคะ อืมรสชาติรสชาติมันกลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุงเลยนะคะทุกคน อร่อยมากเลย คุณดูนะคะ บายบายบาย